Top ห้า CAM ที่ดีที่สุดใน Fc Mobile สำหรับผมวันนี้นะครับผมจะมาจัด list รายชื่อ top ห้า ที่ผมคิดว่าเก่งนะครับ และก็ใช้งานได้ยาวๆกันด้วยนะครับผมสำหรับ CAM ตำแหน่ง Playmaker นั่นเองนะครับผม สวัสดีวัยรุ่น FC Mobile ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ CAM หรือว่า Playmaker กันบ้างนะครับผมหลังจากที่เราทำตำแหน่งอื่นๆมาแล้ว วันนี้ถึงคราวของ CAM นะครับผมสำหรับผม CAM นี่เรียกได้ว่าเรื่องเท้าก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ต้องมีลูกแบบว่า ไม่ว่าบอลเข้าซ้ายซ้ายหรือขวาคือต้องยิงได้นะครับสำหรับเกม FC Mobile นะก็เหมือนพอๆกับกองหน้าครับถ้ากองหน้าถนัดซ้ายขวานี่ก็คือแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับว่า top ห้าสำหรับผมจะมีใครกันบ้างนะครับผม let's go อันดับ ห้า อันดับที่ ห้า นะครับผมให้เป็นทางด้านของอเล็กซานโดเดเปโลนะครับตัวนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับหนัก เจ็ดสิบสี่ เท้านี่คือซ้าย ห้า ขวา ห้า แน่นอนอยู่แล้วครับ เป็น playmaker ก็ต้องซ้าย ห้า ขวา ห้า นะครับผม ตัวนี้ over หนึ่งร้อย นะ ซึ่งผมเจอมาตัวนี้ผมคิดว่าเก่งเก่งเลยนะ ประมาณอยู่ในระดับเก่งนะครับผมก็เรียกได้ว่า over หนึ่งร้อย ครับฝีเท้า เก้าสิบเจ็ด ครับการยิง หนึ่งร้อยสาม นะ การส่งบอล เก้าสิบหก ครับการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสาม การตั้งรับ สี่สิบห้า สภาพร่างกาย เจ็ดสิบ ตัวนี้อาจจะบางหน่อยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปปะทะมากๆ ก็เรียกว่าใช้งานได้แจ่มๆครับสำหรับเดปิโลนะครับผม ส่วนพลังงานครับมา สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill สี่ ดาวนะครับผม มี playmaker ครับ แล้วก็มีปั่นโค้งตัวนี้มีความเป็นผู้นำด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพลังแฝงอันนี้มันช่วยอะไรนะครับผม จริงๆ อันดับที่ ห้า ผมอยากเอามาหลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอดานี่โอโมโคพาวเมอร์นะครับ แล้วก็เวสลีย์ชไนเดอร์นะครับชไนเดอร์ซึ่งถนัดซ้าย ห้า ขวา ห้า แต่ผมคิดว่าเดปิโลครับที่ผมเจอมาก็เก่งเลยนะครับผม ถ้าใครที่เล่นเข้ามือก็เรียกว่าแจ่มจันนะครับผมสำหรับเดปิโลครับ work rate ก็จะเป็นปานกลางปานกลางนะครับ ก็จะอยู่กับตำแหน่งนะครับ ก็จะไม่ค่อยเสียตำแหน่งสักเท่าไหร่ เกมรับก็จะลงมาบ้างบางจังหวะนะครับ เกมรุกก็จะสามารถเติมขึ้นไปช่วยเพื่อนในแดนรุกในเกมรุกได้นะครับผมสำหรับเดปิโลตัวนี้นะครับผมเดปิโลราคาเม็ดแดงนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบละกันเอากลางๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมสำหรับเดปิโลนะครับส่วนราคาเม็ดส้มก็เรียกได้ว่าโดดขึ้นมา หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับอยู่ที่ประมาณราวๆ สองร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับเดปิโลตัวนี้ก็เรียกได้ว่าราคาก็ยังไม่ได้แรงมากนะสำหรับยุคนี้นะครับ สามร้อย กว่า สองร้อย เนี่ยผมว่ายังอยู่ในระดับแบบว่ากลางๆนะครับผมสำหรับเดปิโลอันดับ ห้า ของเรานะครับผมอันดับ สี่ อันดับที่ สี่ ครับผมให้เป็นทางด้านของมาเล็กแฮมซิกนะครับตัวนี้ผมชอบนะ แต่ว่าทีมผมไม่มี CAM ผมก็เลยไม่ได้เล่นเขานะครับ แต่ว่าผมชอบนะตัวนี้แฮมซิกครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม ครับ เท้านี่ถนัด สอง ข้างครับซ้าย ห้า ขวา ห้า overall ห หนึ่งร้อย นะครับผมพลังงานนี่เรียกได้ว่าวิ่งได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนนะครับสำหรับพลังงาน ห้า ดาวแบบแน่นๆครับท่า skill สี่ ดาวนะครับผมและก็ฝีเท้า เก้าสิบสี่ การยิง หนึ่งร้อย การส่งบอล หนึ่งร้อยสอง การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง การตั้งรับ แปดสิบ สภาพร่างกายนี่เรียกได้ว่าดีเลยนะครับสำหรับ ซี เอ เอ็ม นะ แปดสิบหก นะครับผมและก็เช่นเดียวกันครับมีพลังแฝง Playmaker มียิงไกลครับตัวนี้ในโหมดเมเนก็จะเก่งนะครับคือสำหรับตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ถ้ามียิงไกลผมคิดว่าแล้วถนัดซ้ายห้าขวาห้าในโหมดเมเนผมคิดว่าเก่งนะในส่วนของทางด้าน Work Rate ของแฮมซิกนะครับก็จะเป็นอัตราบุกสูงครับการตั้งรับอยู่ที่ปานกลางนะตัวนี้จะเน้นไปทางบุกเอามันหน่อยนะครับสำหรับแฮมซิกนะเกมรับก็จะลงมาประมาณกลางๆสนามนะครับอาจจะไม่ได้ลงต่ำมากหรือว่าหรือมีบางจังหวะก็อาจจะลงต่ำนะครับผมแต่ในส่วนของเกมลุกลุกมันสนุกแน่นอนครับสำหรับมาริกแฮมซิกในส่วนของเม็ดแดงแฮมซิกนะครับก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้านแล้วกัน สองร้อยสี่สิบ ล้านมีคนขายอยู่นะครับตรงนี้สำหรับเม็ดแดงนะและก็สำหรับเม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบ มีคนขายแน่นอนมาดักเลยนะครับสำหรับแฮมซิกตัวนี้ครับลุกสนุกรับพอใช้ได้นะครับสำหรับ ซี เอ็ม จริงๆ ซี เอ็ม ไม่ต้องรับเก่งก็ได้ครับเดี๋ยวเรามันต้องมี ซี เอ็ม รองรับเราอยู่แล้วนะ ซี เอ็ม ผมเน้นไปที่ลุกเลยนะครับสำหรับแฮมซิกตัวนี้ครับอันดับที่สี่ของเรานะครับผมอันดับสามอันดับที่สามนะครับผมยกให้เป็นตัวนี้เลยนะครับทางด้านของนักเตะจากบราซิลนะครับซิโก้นะที่ไม่ใช่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองของเราไม่ใช่คนละคนเออซิโก้ตัวนี้นะครับอาจจะรูปร่างเล็กนิดนึงนะครับแต่ผมลองเล่นมาแล้วครับซิโก้ผมเล่นตัว เก้าสิบเก้าโหเรียกได้ว่าคล่องจัดนะครับสำหรับซิโก้ในตำแหน่ง ซี เอ็ม สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเท้าก็ห้าขวาห้านะครับผมพลังงานสี่ดาวครึ่งครับแล้วก็ท่า skill นี่เรียกได้ว่าครบเครื่องครับห้าดาวใช้ skill ห้าดาวได้สบายๆครับสำหรับใครที่อยากใช้ skill ห้าดาวแบบเท่ๆนะส่วน over ของตัวนี้ครับ over หนึ่งร้อยสามนะครับฝีเท้านี่เรียกได้ว่าเร็วเลยนะหนึ่งร้อยครับการยิงหนึ่งร้อยห้าการส่งบอลหนึ่งร้อยเก้าการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเก้าการตั้งรับหกสิบเจ็ดสภาพร่างกายแปดสิบครับแน่นอนครับมี playmaker แล้วก็มีเหนือชั้นด้วยตัวนี้ดีดใส่ก้อยได้เรียกว่า ซี เอ็ม ตัวนี้ครบเครื่องอยู่นะครับแต่ว่ารูปร่างเขาอาจจะเล็กนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบนักเตะตัวเล็กแต่ว่ามีความคล่องตัวก็จะเป็นซิโก้ที่ผมแนะนำเลยนะครับผม work rate ของซิโก้ก็จะเหมือนแฮมซิกเลยครับอัตราบุกสูงอัตราตั้งรับปานกลางตัวนี้เก่งสำหรับซิโก้นะผมคิดว่าเก่งเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าซิโก้เก่งครับแล้วก็มาในราคาที่สูงด้วยนะกดไปพันห้าเพราะว่าการ์ดใบนี้มันไม่สวยนะครับผมก็เลยคิดว่าคนไม่ค่อยเปิดกันแล้วมันก็น่าจะเปิดได้ยากนะซึ่งตลาดซิโก้นี่แดงตลอดเลยนะครับมันก็เลยราคามันแรงหน่อยนะครับสำหรับซิโก้เม็ดแดงอยู่ที่พัน ห้าร้อยสามสิบ นะครับส่วนเม็ดส้มไม่ต้องพูดถึงครับกดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้การไม่สวยเนาะคนก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับสำหรับซิโก้อาจจะด้วยรูปร่างเล็กด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแต่ผมแนะนำตัวนี้ผมแนะนำในโหมด head to head นะครับผมเราใช้การบังคับดีกว่านะครับถ้าใครเล่นเข้ามือก็เก่งเลยครับสำหรับซิโก้อันดับที่สามของเราวันนี้นะครับผมอันดับสองอันดับที่สองนะครับผมยกให้เป็นคนนี้เลยนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ย้ายมาสู่มาดริดปีแรกแล้วก็เปี้ยงป้างกันเลยทีเดียวนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะก็ตัวนี้ครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกหนักเจ็ดสิบห้าครับเท้าก็จะต่างจากตัวอื่นหน่อยเท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้าแต่ว่าตัวนี้ครบเครื่องนะ over หนึ่งร้อยสามครับฝีเท้าเก้าสิบห้าครับการยิงหนึ่งร้อยสี่ครับการส่งบอลหนึ่งร้อยสองการเลี้ยงหนึ่งร้อยหกการตั้งรับแปดสิบสามแล้วก็สภาพร่างกายแปดสิบเก้าตัวนี้ผมเคยลองเล่นแล้วนะครับแต่ผมเล่นเป็นตัวเก้าเก้าโอ้โหเรียกได้ว่าเก่งนะไล่บอลดีครับจิ้มจังหวะจิ้มบอลเก่งนะเพราะว่าตรงนี้มีเน้น tackle มาคือตรงนี้เขาจะมีจังหวะที่จิ้มบอลแล้วก็แย่งบอลเก่งนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมครับและก็มีเหนือชั้นมานะตัวนี้จะไม่มี playmaker มานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเอาไปเล่น ซี เอ็ม นะสำหรับจูดเบลลิงแฮมตัวนี้ครับพลังงานห้าดาวครับท่า skill สี่ดาวนะครับ lane change ได้จูดเบลลิงแฮมไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะเพราะว่าผมเล่นมาแล้ว ผมว่ามันครบเครื่องนะสำหรับจูดอะแข็งแรงเร็วจิ้มบอลเก่งแย่งบอลเก่งจ่ายบอลดียิงบอลดีสำหรับจูดนะครับผมส่วน work rate ของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็จะเป็นอัตราบุกสูงตั้งรับสูงนะเพราะว่าตัวนี้มันมาในพลังงานห้าดาวครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่เรียกว่าทั้งเกมแน่นอนนะรับดีลุกดีครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะแข็งโป๊กด้วยเออเวลาเหมือนจะไม่แข็งนะแต่พอผมเล่นจริงๆอ่ะจังหวะปะทะหรือว่าจังหวะเบียดอย่างเงี้ยมันจะสามารถแย่งบอลได้ดีนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมอันดับที่สองของเราวันนี้นะครับผมราคาเม็ดแดงของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็เรียกได้ว่าถูกกว่าซิโก้เยอะนะครับอยู่ที่ เก้าร้อย เอ็ม นะครับสำหรับเม็ดแดงนะส่วนเม็ดส้มก็เรียกว่าถ้าดักจริงๆก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพัน ถ้วนนะครับสำหรับเม็ดส้มจูดเบลลิงแฮมเม็ดส้ม over หนึ่งร้อยแปด อันดับที่สอง CAM ของเราวันนี้นะครับผมอันดับหนึ่งแน่นอนละครับถ้าเขาไม่ใช่อันดับหนึ่งผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วณเวลานี้ถ้าซีดานยังไม่มาผมก็คิดว่าเขาก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของผมอยู่นะครับสำหรับโซคราเตสนะตัวนี้ผมเล่นเป็นตัวยูโรนะครับแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะตัวใหญ่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนักเจ็ดสิบเก้าถนัดซ้ายห้าขวาห้าแต่พอได้จับจริงๆนะครับโอ้โหเรียกว่าคล่องคล่องจริงไปกับบอลดีครับอาจจะมีจังหวะวิ่งอึดอาดหน่อยเพราะว่าตัวเขาใหญ่เนาะแต่ว่าไปกับบอลได้ดีครับจ่ายบอลดีนะตัวนี้ over หนึ่งร้อยสามครับฝีเท้าหนึ่งร้อยหนึ่งการยิงหนึ่งร้อยหนึ่งการส่งบอลหนึ่งร้อยแปดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหกนะครับการตั้งรับห้าสิบเอ็ดสภาพร่างกาย แป ดสิบเจ็ด นะครับ พลังงาน ห้า ดาวเช่นกันกับจูดครับท่า skill สี่ ดาว ตัวนี้มีดีดไซก้อยครับ มียิงไกลครับ มีเหนือชั้น เรียกว่าเอา feel ที่ผมเคยลองเล่นเลยนะ ผมบอกเลยว่าตัวใหญ่จริง แต่มีความคล่องตัวไปกับบอลดีเลี้ยงบอลติดเท้าสำหรับโซคราเตสตัวนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง ของเรานะครับผมสำหรับโซคราเตสตัวนี้ครับ work rate ก็จะเป็นปานกลางปานกลางนะครับ ก็เรียกว่าเกมรุกก็ขึ้นไปขึ้นไปช่วยเพื่อนรุกได้ เกมรับก็สามารถลงมาช่วยเพื่อนได้นะ และตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องลูกกลางอากาศครับ ดีแน่นอนนะสำหรับโซคราเตสครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เลยนะครับผมสำหรับเม็ดแดงของโซคราเตสนะครับผมตีไปเลยว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม นะ ก็คือถูกกว่าซิโก้ซิโก้มันการ์ดไม่สวยเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีคนใช้ ก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสำหรับเม็ดแดงโซคราเตส ส่วนเม็ดส้มครับตีไปเลยครับ พันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ครับสำหรับโซคราเตสตัวนี้อันดับที่หนึ่ง CAM ของผมสำหรับผมเลยนะ คนอื่นไม่รู้คิดยังไง อาจจะมีซีดานที่เก่งนะครับตอนแต่ตอนนี้ซีดานก็ยังไม่มี over ที่เยอะมา จริงๆผมอยากเอาซีดานเข้ามานะ เพราะว่าผมชอบเหมือนกัน แต่ว่าผมเอาตัวที่มีณปัจจุบันก่อนนะครับ แต่จริงๆซีดานก็มีณปัจจุบันแหละเออพูดอะไรงงๆ ก็คือเก่งนะ คืออันดับหนึ่งนี่ก็คือคู่กับซีดานมาเลยนะ แต่ผมเอายกเป็นโซคราเตสมาเป็นในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับโซคราเตสอันดับที่หนึ่ง CAM ของผมสำหรับวันนี้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าตัวนักเตะ top ห้า ที่ผมทำในทุกตำแหน่งทุกคลิปนะครับ ผมก็จะเน้นว่าผมลองซื้อมาลองเล่นดูแล้วนะครับ แล้วผมถึงจะเอามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ คือถ้าทุกคนมาคอมเมนต์ถามผม แล้วผมตัวนั้นผมไม่เคยเล่น ผมก็แนะนำไม่ถูกครับว่ามันจะเล่นมันมัน feel มันประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ผมทำ top ห้า ทุกตำแหน่ง คือผมได้ลองเล่นจริง ๆ กับตัวเองครับ ผมถึงเอามาทำ top ห้า เพื่อที่จะได้ไม่มาจกตาหรือหลอกลวง หรือว่าจะพาคนดูหลงป่า หรือว่า top ห้า ของผมบางตัวก็อาจจะหลง อันนี้ก็แล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ กดกันเยอะๆนะครับสำหรับการติดตามครับ และถ้ายังไม่ได้ดู top ห้า เก่าๆก็เรียกว่าเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม และช่องเราตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกได้แล้ว กดสมัครสมาชิกกันได้ด้วยนะครับสำหรับท่านสุลต่านทั้งหลาย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับ top ห้า ซี เอ็ม สำหรับผม แล้วเจอกัน top ห้า แอล ดับเบิลยู